อ่าสวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชม
อ่า สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมช่องพีเอส
ช่องพี เอส เอ็ม Channel อยู่เนาะ
เอ็ม Channel อยู่เนาะ
อ่ามื้อนี้เราก็สิพามาเบิ่งอ่าอีกมุมหนึ่งของชุมชนพี่น้อง อันนี้ก็คือ โศกหินหน้าโคกกลางพี่น้อง ที่เป็นโศกหิน ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ อ่าเป็นที่แปลกหูแปลกตา แก่ผู้ที่มาพบเห็นนะพี่น้องเพราะว่า มันก็สิคล้ายๆกับภูเขาหย่อมๆมันนะ นับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอีกหม่องหนึ่งของไอ้ชุมชนเฮาเนาะ อีกอย่างไอ้บริเวณแห่งนี้ก็เป็นป่าสาธารณประโยชน์ ประจำไอ้บ้านพี่น้อง แต่ว่าหม่องนี้มันสิเป็น เป็นโศกหินเพราะว่า เวลาน้ำฝนตกมามันสิสะหินสะอันนั้นเป็นคลองลงไป หาที่ราบลุ่มไอ้ ที่เขาเฮ็ดเป็นคลองไอ้เป็นอันฝายน้ำล้นนะ อันนี้ก็คือบริเวณทั่วๆไป มองเผินๆก็ว่าแม่นภูเขาหย่อมๆพุ่นล่ะพี่น้อง เป็นแหล่งทำมาหากินของไทบ้านเฮาหม้องหาอยู่หากิน เลี้ยงควายเลี้ยงงัวว่าซั่นซะ หม้องนี้เป็นที่ทำเลพี่น้องเป็นป่าสาธารณประโยชน์ ของชุมชนเฮาที่อนุรักษ์กันไว้มาแต่ปู่แต่ปู่พุ่นละ ก็เห็นว่ามันเป็นที่แปลกๆเป็นตาเบิ่งก็เลย เอาไป ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ละ อ่าบางท่านอาจจะคิดว่าเป็นภูเขาพุ่นล่ะที่มองเห็นสภาพทั่วๆไปแล้ว อ่าเวลาหน้าฝนสถานที่แห่งนี้ก็สิมีน้ำ ไหลลงไปหาไอ้ ฝายน้ำล้นที่อยู่ทางล่างพุ่น นี่คือสวนหินลูกรังพี่น้อง มันเป็นหินลูกรังเป็นหลุมหินลูกรัง เพราะว่ามันเป็นเนิน เนินดินนะ อ่ารอบๆบริเวณก็สิมีป่าหน่อไม้ป่าเห็ด อืมซึ่งเป็นแหล่งไอ้หาอยู่หากินของไทบ้านในแถบๆนี่ล่ะ เป็นหม้องเลี้ยงสัตว์อืม อ่าช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งมันก็เลย น้ำแนมเบิ่งมันก็ เป็นคล้ายๆเนินเขาพี่น้อง เป็นที่แปลกหูแปลกตา คันผู้บ่เคยมาเห็นเนี่ยก็คิดว่าเป็นภูเขาเป็นเนินเขาพุ่นละหม้องนี่ แต่ว่าสำหรับคนในพื้นที่ในชุมชนแล้วก็ เป็นเรื่องปกติพี่น้องแต่ว่าเห็นว่ามันเป็น เป็นสิ่งที่ธรรมชาติแต่งขึ้นมามันมันเกิดขึ้น จากการเซาะกร่อนของดินของไอ้น้ำนี่เฮ็ดให้ดินหม้องนี้เป็นเนินเป็นแอ่งอะนะ นับว่าเป็นแหล่ง อ่ามาหากินของง่ายปลานี่ก็มาหม้องจั่งซี้ก็น่าจะมานะพี่น้องเพราะว่ามันมันมันมีน้ำมีแหล่งน้ำพร้อม แล้วก็มีหม้องหาอยู่หากินพวก ไข่มดแดงพวกไอ้หน่อไม้นี่ก็สิมีอยู่รอบๆนี่ล่ะ รอบบริเวณที่มันเป็นแอ่งน้ำนี่ อ่าสวน แห่งนี้นี่ล่ะคือนี่เนี่ยก็คือไอ้ฝายน้ำล้นที่ทางการเขามา มีงบประมาณผันงบประมาณมาเฮ็ดให้ เป็นแหล่งไอ้ปล่อยพันธุ์ปลาไปให้สำหรับไทบ้านแถบๆนี้ได้หาอยู่หากินกัน ไอ้กินเนื้อที่ประมาณเกือบ ยี่สิบกว่าไร่พี่น้องที่ที่หม้องนี้ แอ่งน้ำหม้องนี้ มีน้ำใช้ตลอดปีบ่มีบ่แห้ง ช่วงนี้มีน้ำตลอดพี่น้องเพราะว่า ทางการได้เฮ็ด กั้นน้ำเฮ็ดคูกั้นน้ำขึ้นเป็นฝายน้ำล้นนะ ทำหม้องเป็นแหล่ง หาอยู่หากินของไทบ้านแถบๆนี้ละ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องมา แนะนำให้พี่น้องได้เบิ่งว่า สถานที่ อ่าท่องท่องเที่ยวประจำชุมชนแห่งนี้ก็ เขามีอยู่พี่น้องอยู่บ่ไกลบ่ไกลยาม อ่าแล้งว่างเว้นจากภารกิจก็มากินข้าวงายปลามาหยังในบ้านอื่นบ้านไกลก็มาคือกันเพราะมันเป็น อากาศมันร่มรื่นดี